สวัสดีทุกคนครับ สวัสดีตอนบ่ายนะครับ เดี๋ยวในชั่วโมงนี้ผ่านไปแล้วห้านาที ผ่านไปแล้วห้านาทีนะจ๊ะ เดี๋ยวเจอกันในชั่วโมงนี้การศึกษานะครับ ก่อนอื่นก่อนที่เราจะไปเจอกันทั้งหมด หกสิบเจ็ด คน เดี๋ยวเรากลับไปดู กลับไปดู ใบงานที่แล้วนะครับ กลับไปดูใบงานที่แล้วก่อนนะครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีคนนะครับ
สวัสดีค่ะ
เจอกันใหม่ชั่วโมงหน้านะครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครูหนูติดใจบนหัวครูอะค่ะที่ครูทำอะค่ะ
อุ้ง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  <laughs> ไม่ใช่ใครพูด
แต่หนูไปทำมั่ง
โอเคครับ
ไปแล้วนะคะครูสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับทุกคน ดูแลสุขภาพด้วยนะ เป็นห่วงทุกคนครับ
ค่ะ
แค่นี้